แม่แม่ FC แฟนคลับ ลูกสาวคนเก่งแห่งชานุมาน สาวคนสวยใจดีนะคะ ใส่สีอะไรก็สวยสวยนะคะ นี่นะคะเทรนสีแดงนะคะ วันตรุษจีนแล้วก็วันแห่งความรักที่ผ่านมาเมื่อวานนะคะ วันนี้นะคะ แม่เล็กนะจ๊ะเย็นนี้นะคะ 17 นาทีแม่เล็ก บอกว่าเย็นนี้อย่าลืมให้กำลังใจน้องแอมเยอะๆนะคะ ที่วัดสามัคคีธรรมโพชัยบ้านหนองสะแบง อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ 21.30 ถึง 22.30 นะเจ้านะคะ มากันเยอะๆนะคะ แม่เล็กบอกนะคะ ติดต่องานแสดง 0985709466 แม่เล็กแฟแม่เล็กจ้านะคะ คุณแม่คนน่ารักนะคะ น่ารักมากเลยพาลูกสาวเต้นนะคะ พาลูกสาวทำอะไรลูกสาวก็ทำหมดนะคะ <laughs> คุณนี่นะคะ ทุกคนนะคะ คุณอาภรณ์บอกว่าน่ารักสวยเก่งมากจ้านะคะ ทุกคนนะคะ ยอดยอดสุดยอดยอดเยี่ยมนะคะ อย่าลืมเด้อไปเป็นกำลังใจลูกสาวกันเยอะๆนะคะ สาวน้อยคนเก่งนะคะ เป็นกำลังใจให้ครับคนเก่งนะคะ น่ารักมากๆเลย สาวน้อยคนเก่ง แห่งชานุมาน สวยใสใจดี ใส่อันไหนก็ราศีก็ถึงหน้าแจ่มแจ่มนะคะ <laughs> สู้ๆน้องแอมว่านั่นนะคะ แอมน้อยใช่ไหม <laughs> ส่งกำลังใจให้จ้า สาวสวยคนน่ารักนะคะ น่ารักตลอดนะจ้า น่ารักเสมอ เสียงดี ร้องเพลงเพราะ น่ารักที่สุด <laughs> ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งเล่น โอ้ยทุกอย่างนะคะ ชอบมากเลยนะคะ คนสวยน่ารักของแม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ ไปดูได้เลยเด้อจากคุณย่าลงคลิปนะ เล่นกับอัน ป้าเล็กนะแม่คุณแม่นะโอ้ยน่ารักนะคะ <laughs> น่ารักที่สุดเลย น่ารักจริงๆ คนที่อยู่ใกล้นะคะ ไปเป็นกำลังใจลูกสาวเยอะๆ สำหรับคุณย่าขอเป็นกำลังใจหน้าจอนะคะ ดูแม่เล็กไลฟ์สดนะจ๊ะ <laughs> บอกแสงไม่สว่างนะคะ แม่เล็กจะว่านะค่ะ ดูของอะไรนะ ดูของคนอื่นอย่างเงี้ย แต่ย่าหอมก็ชอบดู <laughs> ย่าจันหอมก็ชอบดูมัวๆนั่นแหละค่ะ เขาน่ารักนะคะ ได้เห็นลูกสาวเต้นนะคะ ได้ร้องทั้งร้องทั้งเต้นเต็มที่ทุกเวทีนะคะ สาวน้อยคนเก่งของแม่แม่ FC แฟนคลับ น่ารักมากๆ ขอเป็นกำลังใจหน้าจอนะคะ คนเก่ง อ้าวอ้าวคนเก่งของแม่แม่ FC แฟนคลับดูไปก็ยิ้มไปร่าเริงสดใส สีไหนก็สวยไปหมดมากเลย หน้าตาสดใสนะคะ <laughs> บ้องแบ๊ว <laughs> แต่เวลาซนนะคะ ก็ซนน่ารักนะคะ <laughs> น่ารักที่สุด <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้กับคุณย่าจันหอมสตอรี่นะคะ ขอบคุณแม่แม่ FC แฟนคลับ ขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมเด้อขอบคุณทางแม่เล็กนะคะ แจ้งข่าวให้กับลูกสาวนะคะ เจอกันเด้อสวยจริงๆ ชอบมากเลยชอบสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ หน้าตาสดใสสาวน้อยคนเก่งของแม่แม่ FC แฟนคลับ น่ารักเป็นที่สุด ขอให้หนูรวยๆปังๆ ดังๆ ปังๆ นะจ๊ะ ส่งความสุขให้กับแม่แม่ FC แฟนคลับ เต็มที่ทุกวิธี ทั้งร้องทั้งฟ้อนทั้งเต้นนะคะ ครบเครื่องเลยนะคะ ดูไปก็ยิ้มไปมีความสุขนะคะ คนที่ชอบเสียงเพลงนะคะเนาะแค่ได้ยินเสียงเพลงเราก็มีความสุขนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนอย่าลืมเด้อ ขอส่งกำลังใจให้กับสาวน้อยคนเก่งนะคะ แห่งชานุมาน <laughs> สวยเก่ง น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณทุกกำลังใจวันนี้ยังไงก็คนที่เดินทางไปก็ขอให้เดินทางสวัสดิภาพนะคะ มีความสุขทุกวันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ เต็มที่นะคะ เต้นให้สนุกนะคะ คุณย่าอยู่ไกลยังอิจฉาเลยนะคะ ขอเป็นกำลังใจหน้าจอนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแม่เล็กมากๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลูกสาวแอม ขอบคุณ FC แฟนคลับคนไหนเข้ามายังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะคะ ช่องคุณย่าจันหอมสตอรี่ ชอบก็ขอให้กดไลค์ใช่ก็ให้กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆ ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ